แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ กลับมาในคอนเทนต์ Pick a Card กันแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ เหมาะกับคนโสดทุกคนเลยนะคะ คอนเทนต์เรามีชื่อว่าทำไมเราถึงยังโสดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทำไมผู้หญิงไม่กล้าเข้าหาเราทำไมผู้ชายไม่กล้าเข้าหาเราเพราะอะไรนะคะ พร้อมแล้วตั้งจิตดีๆนะคะอ่ะแม่หมอมีไพ่ให้สามกองนะคะ กองสองบาทสี่บาทและหกบาทเช่นเคยนะคะ ตั้งจิตแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจคุณเลยนะคะ พร้อมแล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะ กองแรกเลยค่ะ กองสองบาท ทำไมคุณถึงยังโสดนะคะ โอ้โห ไพ่สเตนขึ้นขนาดนี้ ที่คุณยังโสดนะคะ แม่หมอต้องบอกเลยเพราะว่าคนรอบข้างมองว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งมีอำนาจชอบควบคุมคนอื่นนะคะ กลัวว่าถ้ามาจีบคุณแล้ว มาชอบคุณแล้วเนี่ย จะได้เป็นแมวเชื่องๆนะคะ จะไม่ได้เป็นเสืออย่างที่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยนะคะ ผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งเกินไป แข็งแกร่งเกินไป หรือผู้ชายที่เขาเรียกว่าแบบมีอำนาจเกินไป คนก็เกรงกลัวในบารมีของเรา เพราะฉะนั้นบางทีเราจะต้องมีมุมโมเมนต์ที่อาจจะน่ารักน่ารักนะคะ เล่นกับสัตว์บ้าง หรือว่าโมเมนต์ที่แบบว่าอ่อนโยนนะคะ รักเด็ก หรือว่าทำบุญต่างๆนะคะ ถ้าเราดูอ่อนโยนขึ้นนะคะ ก็จะมีในเรื่องของคนที่เข้ามา มากขึ้นนะคะ บางทีถ้าเราโพสแต่แบบความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง ทัศนคติความคิดการศึกษาหน้าที่มันก็เป็นเรื่องดี แต่ว่ามันจะทำให้เราคือมันดูแบบแข็งกระด้างจนคนไม่กล้าเข้ามานะคะ ด้วยกลัวอำนาจบารมียำเกรงเรานั่นเองนะคะสำหรับกองแรกค่ะ ต่อมากองสี่บาทนะคะ Queen Software นี่นะคะ กองนี้นะคะต้องบอกว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ขยันทำงานอย่างแน่นอน หรือว่าในสัปดาห์หนึ่งแทบจะไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย คือคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ ทำไมเราถึงยังโสด ง่ายๆเลยนะคะ เราใช้เวลาอยู่กับการทำงาน อยู่กับลูกค้า อยู่กับเจ้านาย อยู่กับเพื่อนที่ทำงานเยอะ ไม่ได้มีเวลาส่วนตัว ไม่ได้มีเวลาไปส่องใคร นอกลู่นอกทางที่ไหนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยนะคะเอ่อมีแต่ในเรื่องของงานงานงานแล้วก็งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยกองเนี้ยถ้าใครอยากหาคนมาเข้าใจเราอยากมีแฟนนะพูดง่ายๆก็ไปหาแฟนที่ทำงานก็ได้นะคะ คุณจะได้ใช้เวลากับแฟนใช้เวลากับงานไปด้วยพร้อมกันมันก็จะดีนั่นเองค่ะ ต่อมากองสุดท้ายทำไมเราถึงยังโสดนะคะ กับกองหกบาทนะคะ เป็นไพ่ Hermit นะคะ โอ้โห ขึ้นมาก็เป็นไพ่ การศึกษาหาความรู้รวมถึงเป็นไพ่พระสงฆ์องค์เจ้านะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับคุณธรรมหรือคนที่ชอบทำบุญทำทาน เพราะฉะนั้นค่ะกองนี้บอกได้เลยนะคะ เราคือคนภายนอกเนี่ยอาจจะมองเราว่าเราดูจืดชืดนะคะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะคะแต่ต้องบอกว่าด้วยความจืดชืดหรือความไม่มีอะไรน่าโดดเด่นตรงเนี้ยก็เหมือนคุณเนี่ยเป็นน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าไม่มีอะไรน่าสนใจเลยคนไม่ค่อยอยากกินแต่หารู้ไหมว่ามันจืดแต่มันมีประโยชน์และมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของสีสันการแต่งตัวเพิ่มความท้าทายหน่อยนะคะในชีวิตอาจจะเป็นอ่ะถ้าเราชอบในเรื่องของการทำบุญวันนี้ก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมันก็จะดึงดูดคนที่เป็นสายมูด้วยกันคนที่ชอบทำบุญด้วยกันแบบนี้นะคะอาจจะต้องแล้วก็ถ้าบางทีเรามีไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเช่นเราต้องออกเราต้องบอกไลฟ์สไตล์ที่มากกว่าเช่นการทำบุญหรือการศึกษาหาความรู้เราอาจจะชอบออกกำลังกายหรือว่าชอบทำอาหารนะคะหรือเป็นคนที่อ่ะ เลี้ยงสัตว์สายแฟชั่นเรามีอะไรที่มากกว่านั้นก็ต้องโพสต์บ้างนะคะเอออาจจะต้องโพสต์บ้างลงรูปทาง ไอ จี บ้างให้มันดูแบบว่ามีหลากหลายนะคะคนที่จะเข้ามาจีบเราอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ดูว่าเออคนนี้เขาก็มีมุมมองแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่บอกเลยว่ากองเนี้ยนะคะเนื่องจากเป็นกองที่เกี่ยวกับธรรมะนะคะสายบุญเป็นแบบว่าเป็นน้ำเปล่าที่ดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นเวลาใครที่จะเข้ามาหาคุณคุณก็จะต้องพิจารณาสำรวจตรวจตาว่าเขามีแฟนหรือยังนะคะคือเป็นคนที่เคารพในเรื่องศีลในเรื่องธรรมนะคะกองนี้จะดีหน่อยนะคะคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยก็คือเหมือนคุณคัดกรองแล้วในระดับหนึ่งอยากได้คนดีเราก็เลยทำตัวดีด้วยนะคะกองนี้นะเพิ่มในเรื่องของความมีเสน่ห์นะคะมุกตลกโปกฮาบ้างก็ได้หรือเพิ่มในเรื่องของการแต่งตัวและไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นค่ะ โอเคนะคะเราก็รู้แล้วนะคะข้อดีหรือข้อเสียในตัวเรานะเพราะฉะนั้นถ้าอยากมีแฟนก็ลองใช้เทคนิคของแต่ละกองสุ่มที่แม่หมอบอกไปแล้วได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะคะที่คอมเมนต์ตรงนี้เลยนะคะใครอยากดูส่วนตัวก็ทักไลน์แอดได้นะคะวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณค่ะ